สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็มาดูการใช้งานตัว Excel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่เราจะใช้งานกันบ่อยๆเลยนะครับ ก็คือในส่วนของการตรึงแนวเนาะตรึงแนวเป็นยังไงนะครับ ปกติตัว Excel เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับเขาก็จะเลื่อนไปแบบนี้เลยเนาะ เนี่ยไปทางซ้ายทางขวานะครับ ก็คือไปหมดเลยเนาะแต่ว่าอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่ใช้งานก็คือจะเป็นอยู่ในส่วนของตัว View นะครับ แล้วก็ Fit Panel นะครับ Fit Plane อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือตรึงแถวนะครับ แล้วก็ตรึงคอลัมน์เนาะ อ่ะลองดูนะครับ ถ้าสังเกตดูจะมีเส้นหนาๆขึ้นตรงนี้นะครับ ลองสังเกตตัวเลข1ตรงนี้นะครับ ในกรณีที่เรากดขึ้นไปเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้ตัว1เขาก็จะยังอยู่นะครับ ในกรณีนี้เนี่ยจะใช้กับ ถ้าข้างบนเป็นหัวตารางอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นในส่วนของตัวคอลัมน์นะครับ แบบนี้เห็นไหมครับ ก็คือเลื่อนไปทางขวา เท่าไหร่นะครับเขาก็จะยังอยู่นะครับแถว A เนี่ยก็จะยังอยู่เหมือนเดิมเนาะ อ่ะโอเค อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการยกเลิกนะครับ เราก็กดตรงนี้นะครับเขาก็จะยกเลิกให้เราเนาะ อ่ะในกรณีนะครับ ถ้าสมมุติว่ามีข้อมูลเยอะๆนะครับ แบบนี้ นะครับ แล้วเราต้องการจะดูแถวข้างบนเนี่ยอย่างเดียวนะครับ ให้เขาอยู่ไปเรื่อยๆนะครับ เราก็มาคลิกที่ตรงนี้นะครับ เพราะว่า เขาจะ ในกรณีถ้าเป็น เขาจะอ้างอิงจากมุมนี้นะครับ ก็คือข้างบนแล้วก็ทางซ้ายของคอลัมน์หรือว่าของเซลล์ที่เราเลือกอยู่นะครับถ้าสมมุติว่าต้องการดูในส่วนของตัวแถวข้างบนตรงนี้นะครับ ให้อยู่เนาะเรามาคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ Fit Panel นะ Fit Pane นะครับ แบบนี้ เนี่ยเวลาเลื่อนดูนะครับเขาก็จะแถวข้างบนก็ยังอยู่นะครับ แล้วก็ได้ตามแถวที่เราต้องการเนาะอ่ะโอเค มีอีกนิดนึงนะครับ ในกรณีที่เราต้องการนะครับให้ ข้างบนก็ยังอยู่นะครับ แล้วก็ข้างล่างตรงวันที่เนี่ยก็ยังอยู่นะครับ เราก็มาเลือกที่ตรงนี้นะครับ ก็คือแถวข้างบนทั้งหมดนะครับ แล้วก็แถวทางซ้ายทั้งหมดนะครับ ลองคลิกดูเนาะ แบบนี้นะครับ แล้วลองเลื่อนดูนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ในกรณีที่เราเลื่อนไปทางขวานะครับ เห็นไหมครับ คอลัมน์ที่เราตรึงไว้ก็ยังอยู่นะครับ แล้วก็ยังสามารถใช้งานได้นะครับ แบบนี้ เนี่ยนะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ แบบนี้ได้เลยนะครับ ก็ลองฝึกใช้งานดูนะครับ ในส่วนของการตรึงคอลัมน์นะครับ ผมว่าก็มีประโยชน์กับการที่เราใช้ในกรณีถ้ามีข้อมูลเยอะๆนะครับ ก็ทำให้เราเห็นหัวคอลัมน์ชัดเจนนะครับ แล้วก็อยู่ที่เดิมเหมือนเดิมเนาะ จะได้ไม่ต้องงงนะครับ ว่าอยู่ในคอลัมน์ไหนนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็คิดว่าเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการตรึงแนวของ Excel นะครับ ใครที่ใช้งานอยู่แล้วก็ มีข้อมูลเยอะๆนะครับ วิธีนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะอยู่แถวๆนี้นะครับ ก็ลากไปได้เลยเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็คือจะเป็นในส่วนอยู่ในส่วนของตัว View นะครับ แล้วก็ตรึงนะครับ Fit Panel Fit Pane นะครับ อ่านไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> โอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วก็ลองทำดูนะครับ แล้วก็ Excel เนี่ยก็ใช้งานง่ายมากๆนะครับ สวัสดีครับ